สวัสดีครับ อยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับผมฝึก rudiment อีกสักหนึ่ง rudiment แล้วกันนะครับนั่นก็คือ Double Stroke Roll ฟังแค่ชื่อนะครับผมเราจะคุ้นๆแล้วว่า stroke stroke คือการตีถูกไหมครับ single stroke เราคือเคยฝึกไปแล้วเป็น ตี1ครั้ง double ก็คือตี2ครั้งนั่นเองแต่นะครับถ้าพูดคำว่า roll บางคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจสำหรับมือใหม่แต่ถ้าพูดคำว่ารัวกลองเป็นไงครับ เริ่มชัดเจนขึ้นแล้วเริ่มอ๋อแล้วคำว่า roll ก็คือการรัวนั่นเองนะถ้าแปลเป็นไทยแบบง่ายๆบ้านเราเนี่ยนะก็คือการรัว แต่หลายๆคนคือฝึกใหม่ๆเอาแค่เสียงวะกูเอาแค่เสียง แต่เสียงเป็นไง ได้อยู่นะครับแต่ซึ่งเป็นยังไงครับเสียงมันได้เพราะว่าอะไรครับเพราะเราใช้แบบนี้เพื่อให้ไม้มันกระเด้ง2ครั้ง ถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วมันก็คือการ rudiment อย่างหนึ่งคือ double stroke roll นั่นเองเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพยายามฝึกแบบนี้ครับลองฝึกดูนะครับผมตีนะครับผมแต่ละมือเนี่ยขวากับซ้ายเนี่ยให้มันกระเด้ง2ครั้งแต่ครั้งที่2พยายามบังคับให้มันเบากว่า ฝึกช้าๆแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อเรียนรู้ว่าถ้ามันเบากว่าลักษณะมือลักษณะนิ้วของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็ค่อยเร่งความเร็วขึ้น ประมาณแบบนี้เห็นไหมครับก็ลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับสำหรับ Double Stroke Roll นะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ